เดียร์ ปริษา ธนาวิวัฒน์ และหมอบอม ธิบดี ชุณหเสนี ได้เข้าพิธีมงคลสมรส ณ โรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ล กรุงเทพ โดยบรรยากาศในช่วงเช้าจะเป็นพิธีสงฆ์ พิธียกขบวนขันหมาก และพิธีหมั้นสู่ขอตามลำดับ ซึ่งในพิธีช่วงเช้ามีแขกเป็นญาติของทั้งสองฝ่ายแบบอบอุ่นเป็นกันเอง ในส่วนชุดเจ้าสาวช่วงพิธีงานเช้าจากร้าน Amata มูลค่าชุดราคากว่า ห้าแสน บาท เป็นชุดคริสตัลไข่มุกและเพชรชวาลอฟกี้ หลายแสนเม็ดที่ปักลงบนสไบ รวมถึงผ้าไหมที่ใช้ปล้องแท้จากญี่ปุ่น ที่ใช้หลายแสนเม็ดปักเรียงเป็นลวดลายที่สวยงาม บนผืนผ้าทำให้เจ้าสาวใส่แล้วดูแพงเป็นสง่า
ก็จริงๆวันนี้ ครับ ก็เป็นฤกษ์ที่ ดีแล้วครับเพราะว่าตั้งใจไว้ว่าจะ แต่งงานกันในช่วงเวลาก่อนปีใหม่นะครับก็เห็นว่าวันนี้ก็เป็นโอกาสที่เหมาะครับเพราะว่าเดือนหน้าก็อาจจะเป็นช่วงเทศกาลละอะไรก็เลยคุยกันว่า วันนี้น่าจะเป็นวันที่ดีที่สุดแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยไปดูให้ครับครับก็เลยเป็นที่มาของวันนี้ครับ
เซอร์ไพรส์ไม่มีเลยค่ะ คือเหมือนแบบคู่ คู่เราเนี่ยแบบ
ใช่
เหมือนเราคบกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ก็ ก็ไม่ ปกติก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรอะค่ะ อืม
อยู่แบบเป็นธรรมชาตินะครับครับ
ค่ะ ก็ อยากจะมีนะคะ
คงก็ถ้าหลังแต่งงานไปแล้วคงจะต้องพยายามอะครับคงอยากจะมีเร็วที่สุดครับครับเพราะว่าผมก็อายุเยอะแล้วครับ
<chuckles> ฮันนีมูนค่ะ
อ๋อครับก็ตอนนี้ยังไม่ได้ plan ชัดเจนเพราะว่าตอนแรกมี plan ว่าจะไปต่างประเทศบ้างแต่เห็นว่าเหมือนโควิดเราจะกลับมาระบาดอีกรอบหนึ่ง <laughs> ไม่เป็นไรครับเสียงฝน
เสียง เสียงฝนดังมาก
ก็คงเดี๋ยวคงต้องดูกันอีกทีอะครับอาจจะเป็นช่วงช่วงหยุดปีใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องดูเหตุการณ์ด้วยครับเพื่อนคุณเดียเป็นเพื่อนของน้องสาวครับ ก็เลยจริงๆต้องบอกว่ารู้จักกันมานานพอสมควรแล้วเพียงแต่ว่าอาจจะมาคุยกันคบกันในช่วงประมาณสักสามปีหลังเนี่ยครับครับ
แม่สื่อเนี่ยเป็น เป็นน้องอะค่ะที่พี่บอมรักเหมือนน้องสาวคนหนึ่งชื่อ
น้อง
ชื่อหยกอะนะคะ เขาก็พยายามจะจับเราแมทช์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเหมือนเวลาเราไปทานข้าวก็เจอกันบ่อยอยู่แล้วอะไรเงี้ย แล้วพี่หยกก็จะบอกว่า เออเนี่ยพี่บอมกับเดียคือ หลายๆอย่างคล้ายกัน ทำไมไม่ลองคุยกันดูล่ะอะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนนั้นเดียก็รู้สึกว่าตอนนั้นเราก็โสดเนอะ ส่วนเขาก็โสด เราก็เลยเออลอง ลองคุยกันแบบพี่น้องไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนมันถึงค่อยๆพัฒนาเป็นแฟน สำหรับเดียอะค่ะ ก็ คือข้อดีพี่เขาคือใจเย็น เดียเป็นคนชอบคนใจเย็นค่ะ แล้วก็ เอ่อ เดียชอบคนที่มีความผู้นำ คือการที่จะหาคู่ชีวิตเนี่ย เดียก็อยากจะมีให้มีแบบสองข้อนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ก็คืออีกอย่างหนึ่งพี่เขาก็เป็นคนดี <laughs> เกี่ยวไหม <laughs> ก็เป็นคนดีแต่ก็เลยรู้สึกว่าเออเราฝากชีวิตไว้กับเขาได้ค่ะ
ส่วนผมก็คุณเดียเป็นผู้หญิงแบบนี้ครับ คุณเดียเป็นผู้หญิงที่เรียกว่าตรงไปตรงมามาก คิดอะไรก็พูดอย่างนั้น นั้นเวลาคบหากันเนี่ย เวลาคุณเดียพูดอะไรผมไม่ต้องคิด ว่าคุณเดียต้องการอะไรเพราะก็คือเป็นไปตามที่แกพูดเลย มันก็เลยกลายเป็นความสบายใจในการคบหากันครับ
ประทับใจเหรอคะเออจริงๆอะพี่เขาเนี่ย เหมือนแบบเรียบๆมากเดียก็ตกใจเหมือนกันนะตอนคบแรกๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพี่เขาจะค่อนข้างเรียบๆแต่พอเราคบแล้วเราเริ่มรู้สึกว่าเออการที่เขาเรียบๆไม่หวือหวาเนี่ยแหละมันเป็นอะไรที่แบบว่า ยาวนานมั่นคง
ส่วนผมก็อย่างที่บอกครับ ชอบมากที่สุดคือความตรงไปตรงมาของเขา คือคิดยังไงพูดอย่างนั้น แล้วด้วยความที่เจ้าสาวบอกว่าผมเป็นคนเรียบๆอะครับ แล้วเขาก็เป็นคนที่มีอะไรนิดนึงก็เลยกลายเป็นว่าบนความเรียบๆผมก็เลยมีเขามาเป็นสีสันก็เลยเติมเต็มซึ่งกันและกันครับ เป็นลักษณะแบบนี้ครับ คง ต้องถามว่าถ้าอะไรที่เป็นความสุขเขาอะครับ ก็ก็คงอยากให้ทำต่อนะครับ แต่ว่าก็ต้องแล้วแต่เขาแล้วแต่เจ้าสาวครับ ว่ายังมีความสุขกับการทำงานตรงนี้หรือเปล่า ถ้ามีก็คงไม่ได้ห้ามอะไรครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วพี่เขาก็น่ารักไม่ได้ห้ามค่ะเดียก็ยังอยากจะทำงานในวงการบันเทิงต่อนะคะ แต่อาจจะแบบว่ารับน้อยลงคืออะไรที่มันยาวมากอะไรเงี้ยเราอาจจะต้องแบบ เออดูงานที่มันเหมาะสมอะค่ะจริงๆวันนี้สิ่งที่พี่เขาทำให้มันก็คือเหมือนในฝันแล้วนะคะเหมือนก็แบบที่เราต้องการอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนธีมธีมจริงๆเดียก็ชอบอะไรที่มันเป็นดอกไม้แบบเมืองหนาวๆอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วค่ะใช่และที่สำคัญก็คือมาจัดที่นี่เพราะว่าเหมือนเรามาเดทกันครั้งแรกเนอะก็ที่นี่แล้วพี่เขาก็ถามว่าเดียถ้าเดียอยากจะแต่งงานเดียอยากจะจัดงานที่ไหนเดียก็บอกว่าเดียอยากจัดที่นี่แล้วพี่เขาก็ในที่สุดสุดท้ายคือมันก็มาลงตัวที่นี่ค่ะ
ขาวเขียวๆก็เลย ครับคือจริงๆเราแบบเราไม่ได้ขอกันแบบเป็นเรื่องเป็นราวแบบหวานขนาดนั้นนะครับ เราก็เหมือนกับวันหนึ่งเราก็นั่งคุยกัน แล้วเราก็รู้สึกว่า เอ๊ะ เดียเรามาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันดีไหม ถ้าคิดว่าเราทุกวันเราอยู่ด้วยกันมาก็มีความสุขใช่ไหมครับ ก็เลยก็เลยคุยกันแบบนี้
อือฮึ
ซึ่งเขาก็ตกลงครับ ก็เลยเป็นที่มาของวันนี้ครับ
จริงๆเดียคบพี่เขามาค่ะเดียก็ค่อนข้างคิดว่าเดียรู้จักเขาเยอะพอสมควรเหมือนเราเจออะไรมาเยอะเราผ่านอะไรกับเขามาเยอะคือมันไม่ใช่แค่คบกันสามปีกว่าค่ะเรารู้จักกันมาแบบหกเจ็ดปีแล้วอะไรเงี้ยเราเจอกันเรารู้นิสัยเขามาพอสมควรเราก็คิดว่า เออเนี่ยแหละคนเนี้ยแหละที่ที่จะเป็นคู่ชีวิตเราได้ก็อาจจะมีบ้างอะเพราะเราก็โสดมานานแล้วก็แบบมีแบบอิสระมานานแต่พอจะมีชีวิตคู่เราก็จะต้องมีอีกคนนึงเข้ามาชีวิตที่มาแชร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเดียก็กลัวเหมือนกันว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะทำอะไรที่แบบ เออ ไม่แบบไม่ดีหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องก็กังวลแต่ว่าพี่เขาน่ารักมากเขาก็บอกเออเดี๋ยวไม่ต้องกังวลเลยทำตัวตามสบาย
ผมก็ไม่กังวลฮะ เพราะว่าต้องบอกให้คุณเดียเนี่ย คือน่ารักมากคือหนึ่งผมบอกเขาว่าเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น เพราะว่าคนเราเนี่ยเป็นธรรมชาติก็จะอยู่ด้วยกันได้นานนะครับ แล้วก็มันมีประโยคนึงที่เขาบอกกับผมตอนก่อนที่จะตัดสินใจแต่งงานกัน ผมก็ถามเขา เขาก็บอกผมว่า ก็ถ้าเราตัดสินใจแต่งงานกันเดียก็จะพยายามเอ่อปรับตัวหรือว่าทำยังไงเข้าหากันเพื่อจะให้เรียนรู้ว่าเราจะอยู่ด้วยกันให้ได้อะไรแบบนี้ครับก็เลยรู้สึกว่าเขาก็มีความตั้งใจแล้วเราก็เลยคิดว่าถ้ามีความรักเป็นพื้นฐานก็เราก็น่าจะสามารถปรับตัวเข้าหากันได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ประมาณนี้